สวัสดีค่ะ มาฝากกระสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋ามา กุ้งลายเสือพี่น้องจ๋าโซเอาไปอบมาพุ่นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ใส่บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มเลยพี่น้องจ๋าอื้อหือ ว้าเป็นตาแซ่บตาแซ่บมื้อนี้มาแบบสองเจียวพี่น้องจ๋าอันนี้แบบเผ็ด อันนี้แบบหวานมาสโซอะไรอย่างยำน้ำลายแตกเลยพี่น้อง <laughs> อื้อแกะไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องจ๋าอืม ปาดพุ่นนะ อืม อ่า อืม ขออนุญาตเปลือกไว้ทั้งคางนะพี่น้องเด้อ อู้ยตายหัวหลุด อืมใส่ใหญ่แห้งพี่น้องจ๋า กุ้งลายเสือโซเอาไปอบเอา เอาไปอบเอาจ้ะ อืม บาดขออนุญาตบาดคำพี่น้องจ๋ามามาบัดนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดข่อยเห็นบ่พี่น้อง บวด เห็นบ่จ้ะ ฮึดมาจ้ะพี่น้องจ๋า อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมาก มากินก อือหือ เนื้อมันแน่นเปี้ยพี่น้องเลย อื้อหือ สุดยอด อืม หัวไปกินทีหลัง จัดการตัวก่อน อืมใหญ่แห้งพี่น้องเลย ปาด สมก็เป็นซีฟู้ดพี่น้องจ๋า โอ้ย ตัวเดียวคำเดียวรู้เรื่องเลย ซีดซาดดีๆพี่น้องเลย อ่าอย่าสิแกหยาได้เด้อมงบดเปลือกได้เนี่ย <laughs> อืมมุนบ่ล่ะ ว้า มา วันนี้แบบหวานพี่น้องเอ้ย อืม แบบน้องจ้ะ ปาดตัวขึ้น มาจ้ะ มาจ้ะ อืม เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง อืม อืม อย่างไงเลยพี่น้อง นี่แหละมันจังได้ฟิวพี่น้องจ๋าในการกินกุ้ง แกะไปด้วยกินไปด้วยจ้ะอืม แกะไปน้ำกินไปน้ำเสียเวลานิดนึงว่าเป็นอย่างนะพี่น้องเนาะ อืมนี่แหละได้ฟิวแห้ง ว้าว อืม มาพี่น้องมา วัด นี่แหละซีซาดดีพี่น้องเลย อืม สวยข้างในดี ว้าวคุณนะ มาจ้ะบัดนี้ อืม อื้อหือ แซ่บเยอะ อันนี้เขาเรียกว่าแป้งร้าน แป้งร้านพี่น้อง อืม สุดยอด <laughs> มาเด้อจ้ะมาแจกๆน้ำสาวโอพี่น้องเลย สิบนิ้วก็ก็สิบนิ้วแล้วพี่น้องอ่ะ มันนี้แบบสิบนิ้วสิบนิ้วเลย เอาหัดใกล้ๆก็ได้ อืมนี่ว่าพี่น้องจ้ะ วัด มาจ้ะบัดนี้ อื้อหือ สุดยอด อืมอืม งามงามแต่มาละ สิบบาท น้ำมันแซ่บหลายพี่น้องเลย อืม ฮะ <coughs> หมูน้ำตาไหลพี่น้องจ้าวันนั้นเสียงข่อยแหบแล้วมัน <laughs> ปีกลงคอพี่น้องเอ้ยอืม อืม ตัวละคำคำละตัวเลยพี่น้อง อืม พระเจ้าอาจจะกินได้สองคำแต่ข่อยกินคำเดียวพี่น้อง น้ำจิ้มมันนี่ก็แซ่บ แต่อันนี้มันสีซาดกว่าพี่น้องจ้ะ เป็นซีฟู้ด อืม อืม มาจ้ะ อืม อืม หอยโป๊ะ อืม โอ้แซ่บ อืม เป็นยังสิลงโตแฮงพี่น้องจ๋าอืม ลงตัวมาก มา อืม จะตัวกันพี่น้องจ๋า อุ้ยแซ่บไปดิ อืมก็ซีซาได้บาทเนี่ย อืม มามาพี่น้อง ซีฟู้ดอร่อยสุด อืม เห็นป่ะพี่น้องโอ้ยสูตรไงดีเนี่ยกูนะอู้ยมาจากบ้านเนี่ย อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม อันนี้ไปให้พ่อบ้าน แล้วก็ลูกสาวพี่น้องจ๋า บอกเลย แซ่บมากพี่น้องไป ย้ำอื้อหือ